สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเตี้ยสิพามากินข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะ ขนมเส้นจ้ะ ขนมเส้นใส่กับแกงพะแนง แกงพะแนงเมื่อวานนี่ มันนี่ก็เลยคิดอยากก็เลยลวกขนมจีน ผักก็บ่มีหยังหลายแล้ว มีถั่วงอกกับเรดิช มีฮอดตับไก่เลยจ้ะเนี่ย แซ่บจ้ะ เอาจ้ะ เปิดให้แมวเข้าก่อน แมวน้อยค่ะ มันอยากเข้าบ้าน แล้ว เข้ามา มันบ่อยากเข้าเอง มันหลอกเฮาซื่อๆ ตัวนี้ แม่ล่ะจ้า แมวน้อยมันหลอกข่อยซื่อๆ แมวน้อยมันหลอกข่อย ว่าสิเข้าบ้านบ่เข้า แซ่บจ้า แซ่บ ไก่ อากาศหนาว ดูแลสุขภาพมันได้จ้ะเด้อ กินยามใดก็แซ่บ ของมัก ขนมเส้น ลูกโดด เผ็ด เผ็ดจี๊ดเลย ตับไก่ ลูกโดดเขาคือหลายแท้วะ จะเผ็ดอยู่ <laughs> เผ็ด คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า บาย